จำไว้นะครับเด็กๆ การที่จะทำให้เส้นคมต้องเหลาเมาส์ปากกาไว้เสมอนะครับ นายณัฐวัฒน์ พงษ์โชธนากูล ตำแหน่งอินบีครับ
ชื่อทิชานันโบไบนะคะ ชื่อเล่นชื่ออีฟค่ะ อยู่แผนก InB เหมือนกันค่ะ
ชื่อสิริยาสละลอยนะคะ ชื่อแพลวค่ะ ทำหน้าที่เป็น key animator ค่ะ
รัฐสุมารินทร์ ชุมภูสืบนะคะ ชื่อเล่นชื่อแอปเปิลค่ะ ดูทุกแผนกค่ะ
จะเป็นการวาดรูป frame by frame วาดรูปไปเรื่อยๆ ให้มันเกิดภาพเคลื่อนไหวนะคะ คือ layout จะเป็นการกำหนดตัวละครอยู่ประมาณนี้ทำท่าประมาณไหน เป็นการวาง key pose หลักกำหนดทิศทางว่าแอนิเมชันเราจะต้องเป็นยังไงกำหนด timing chart ไปให้คนที่ทำ in between ให้เขารู้ว่าเราจะต้องซอยเฟรมจังหวะเป็นยังไง
Key เขาอาจจะไกด์มาแค่คร่าวๆว่าถ้า pose ประมาณนี้ทำการซอยเฟรมตาม timing chart ที่เขากำหนดให้ค่ะ
ลงแสงเงาตามที่ Layout ได้ไกด์เอาไว้ เสร็จแล้วก็จะนำไปส่งให้ Compose ต่อ
ต้องดู reference เยอะๆ แล้วก็อาจจะไปปรึกษากับ director ว่าประมาณนี้ได้ไหมประมาณนี้ได้ไหม
ถ้าเกิดสนใจในแอนิเมชัน 2D 3D ก็มาเรียนได้นะครับ
ที่ไหนครับ
ที่ม.ศรีปทุมครับ